Anonymous.
ก็กาสิผมพี่น้องชาวเกมเมอร์ผมตัวทูนะวันนี้ก็จะมาปั่นเพื่อนผมที่ชื่อว่าแทนนะ
บอกว่าอะไรแล้ว
<laughs> มาปั่นกันใครทักมาวะโอเคครับผมผมแป๊บมึงนะผมจะมาปั่นนะไอแทน
ฮะ
อันจะมีเสียงแล้วรบกวน
อะไร
กูกูกูชอบมึงว่ะ
ถุยเอาดี
กูจะโม้ทำไมอ่ะไอที่วันนี้กูแปลกๆอ่ะก็คือกูคิดอยู่ว่ากูแบบเฮ้ยทำไมกูชอบมึงวะขอโทษครับ
ๆชอบเป็นแบรนด์
ขอโทษเจ็บรบกวนชอบชอบเป็นแฟนอันนี้ไม่รู้ว่ามึงจะรับได้ไหมนะแต่ว่ากูคิดอย่างนี้ว่ะขอโทษนะเว้ย
เรือ ไปกระตุกอีกแล้ว
กูขอโทษนะเว้ย
ไม่เป็นไรหรอก
แต่ถ้า
มึงชอบกูไหม
เป็นแฟนเลยว่ะ
เสียใจปะมีแฟนแล้ว
โถมึงเป็นแฟนกูไม่ได้เหรอ
ถ้าเลิกอาจจะมาขอทุยอาจจะขอ
เฮ้ยมึงมึงเป็นแฟนกูได้ปะล่ะได้ปะล่ะนะนะนะ
ยังไง
กูจะยังประตูหลังกูก็ให้เข้า
ไม่รู้ แล้วเรื่องนี้มีใครรู้มั่ง
อ้าวอ้าวถ้ามีถ้าถ้าถ้าให้รู้กูว่าโดนดิเพราะกูเลยให้มาข้างล่างนี่ไงไอบอลจะได้ไม่รู้
โดนใครวะ
เดี๋ยวคนก็รู้ว่ากูเป็นไอ้นั่นไงอันนี้กู
มึงเป็นตุ๊ดหรอก
<laughs> อีเหี้ยอย่าพูดตุ๊ดดิกูเป็นกูเป็นแน่เกย์เหี้ยนี่กูเหมือนวะกูโคตรเหมือนไอ้สัตว์แต่
เออโอเค แค่นี้แค่
เออแต่พอพอคุยตอนแรกเองว่าจะมันแมทแต่คุยกับมึงก็อาจจะเป็นอย่างนี้นะเว้ย
เออ เออ
อ่า
ขึ้นห้องบนต่อ
เออขอโทษนะเว้ยเดี๋ยวกู <laughs> ปั่นได้ไหม
กูดูหนังแป๊บแรก
คลิปนี้ไปตามไปว่าใครไลค์แชร์
ไม่ใช่พวกมึงก็อะไรกันก็ไม่รู้
ใคร ใครชอบติดตามเป็นกำลังใจให้
อะไร
ก็
ผมได้ใครที่ยังไม่กดไลค์
คือกูลงไปพวกมึงพูดกันแล้วแล้วพอกูขึ้นมา
พอใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมได้ใครที่กดไม่ยังไม่กดไลค์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับผมฝากไลค์แชร์และเมนก็ได้ครับใครอยากให้มีต่อกระทืบไลค์สิบไลค์เดี๋ยวผมทำให้ครับผมขอบคุณครับคลิปนี้ลาไปก่อนเจ๊ะนะครับผม
ลงไหมวะ
กูหลอกมึงนะเว้ย หลอกมึงนะเว้ย หลอกมึงนะเว้ย
แล้วไง
กูหลอกมึงกวาดคลิปนะมึง
เออแล้วไง
กูอัดแค่
แล้วไง
มึงเกย์เหรอมึงชอบเกย์เหรอวะ
แล้วไงกูมีแฟนแล้วกูแฟนแหละ
มึงเมื่อกี้
แอดไปเลยแอดไปเลย
เมื่อกี้มึงทำ
ไปเลยไม่สนใจ
เมื่อกี้เมื่อกี้มึงทำอะไรบอกเอ๊ะโอ้โหชอบเกย์ก็ไม่บอก ไอ้เหี้ยเอ้ย เสียงอะไรวะอ๋อเสียงนี้ผมขออภัยละไปตามทุกคันเลยแชร์กันถึงไปผมโอเค คลิปนี้บ๊ายบาย เจอกันใหม่นี้ครับผม กูหลอกคนได้เจ๊โต
ยังไงอะ